ที่นี่ร้านมาเด้อกินข้าวกันจิ้มจุ่มลาบอุบล ที่ร้านมีเมนูตำแหลก เมนูลวกจิ้ม และเมนูยำ หรือใครสายเครื่องดื่มก็มีนะครับ และเมนูไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือจิ้มจุ่มครับทุกคน ที่นี่จะมีขายแบบเซตนะ เริ่มต้นตั้งแต่เซตละร้อยห้าสิบเลยครับ และเซตหมูที่เห็นก็คือผมสั่งแบบชุดละสองร้อยมา เพิ่มด้วยการสั่งตำไหลบัว แค่มาวางก็คือได้กลิ่นน้ำปลาร้าและเมนูไส้ตันทอด เราก็เริ่มต้นด้วยการตีไข่กันเลยครับทุกคน ถ้าเราใส่ลงไปในหม้อจะทำให้เราได้ความมันครับ ผมก็จัดเลยทีเดียวครับผมใส่หมดจาน ที่นี่ก็สามารถบริการตัวเองได้เลยครับ ไม่ว่าจะจานหรือผักต่างๆนานา ระหว่างที่รอหมูสุกผมก็กินตำไหลบัวไปก่อนครับ ความรู้สึกที่ได้กินบอกเลยว่าน้ำปลาร้าหอมแซ่บแบบนัวๆเลยครับทุกคน ผมถึงขั้นต้องกินกับน้ำปลาร้าเลยนะ ใครสายปลาร้าสายตำไหลบัวต้องลองครับทุกคน ต่อมาลองชิมเมนูไส้ตันทอด ซึ่งก็จะทอดใส่กับมะกรูดที่เป็นสมุนไพร พอได้ทานเข้าไปไส้ตันทอดคือกรอบมาก รอได้สักครู่หนึ่งหมูจุ่มของเราก็ได้ที่แล้วครับทุกคน แค่เปิดออกมาก็กลิ่นหอมพร้อมทานแล้วครับทุกคน ความพิเศษของหม้อดินก็ทำให้ความร้อนคงที่ด้วยครับ ลองประเดิมชิ้นแรกด้วยหมูหมักก่อนเลยครับ ซึ่งทางร้านก็จะมีน้ำจิ้มที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมน้ำจิ้มแจ่ว ทานเข้าไปหอมข้าวคั่วรู้สึกแซ่บนัวอร่อย อ่ะลองชิมคำที่สองครับทุกคน ทานเข้าไปคำที่สองเริ่มติดใจน้ำจิ้มแจ่วแล้วครับทุกคน เพราะว่าเปรี้ยวหวานเค็มกำลังพอดีเลยครับ ใครสายหมูจุ่มน้ำจิ้มแจ่วต้องมาลองนะครับ ทานไปสักครู่ก็เพลินมากเลยครับทุกคนก็เลยสั่งเมนูเพิ่มขึ้นมา และนี่ก็เป็นเมนูหมูมะนาวครับ ชิ้นใหญ่พอดีคำน่าทานมากครับทุกคน จะอดใจไหวได้ยังไงก็ลองทานเลยครับ รสชาติเปรี้ยวเผ็ดหอมมะนาวจริงๆครับทุกคน และเราก็จะเพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยการกินคู่กับกระเทียมและพริก พอทานเข้าไปบอกเลยครับว่าลงตัวอร่อยมาก ที่สำคัญที่ร้านนะครับมีแบบดนตรีสดให้ชมด้วย พื้นที่ร้านก็ค่อนข้างกว้างขวางครับทุกคน เหมาะกับการมานั่งชิลกับเพื่อนกับครอบครัว โดยร้านจะเปิดทุกวันเลยครับ ตั้งแต่ห้าโมงเช้าไปจนถึงห้าทุ่มห้าสิบห้า สังเกตง่ายๆฝั่งเซ็นทรัลเลยเซ็นทรัลมาร้านอยู่ซ้ายมือตรงไฟแดงเลยครับทุกคน ใครเคยมาทานที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆหน่อยนะครับ